เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเรื่องระเบียบข้อบังคับในการจัดกิจกรรมนักศึกษา และสามารถเขียนโครงการให้สอดคล้องกับการประกันคุณภาพการศึกษา ต่อการจัดกิจกรรมนักศึกษา และสามารถนำไปปฏิบัติได้ กองกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง จึงจัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษา กับการจัดกิจกรรมนักศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ห้องศักดิ์ผาสุกนิรันดร์ อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรีชัยพินิจ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษากล่าวรายงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ ลาภเจริญทรัพย์ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ จากนั้นเป็นการบรรยายเรื่อง บทบาทงานกิจกรรมนักศึกษาในยุค Technological Disruption โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรีชัยพินิจ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาเป็นวิทยากร ต่อด้วยการบรรยายเรื่องการดำเนินกิจกรรมนักศึกษา แนวปฏิบัติ กฎระเบียบในการจัดกิจกรรมนักศึกษา โดยว่าที่พันตรีดอกเตอร์โยธินไพรพนานนท์ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองกิจการนักศึกษา เป็นวิทยากร มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ คน